ดูดวงชาวราศีพฤษภ ครับพ้นวันที่สิบหกพฤศจิกา ครับเวร มีญาติเป็นเจ้ากรรม ครับผมครับผมคนที่เรารักที่สุดเนี่ยนะ ทำเราเจ็บที่สุด ครับผมโดยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปอกปากคุ้มครองรักษาเวรละเวรกรรมแน่ ครับผมถ้าเป็นศัตรูที่ไหนนะครับผมเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนมันยังไม่เจ็บนะ ครับผมจะเป็นหมาแมวหมกกุ้งเป็นใครก็แล้วแต่ด่าเราเราก็ไม่เจ็บแต่ถ้าเป็นคนที่เรารักเนี่ยทำไว้ใจไว้เนี่ยเจ็บที่สุด เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรตกตำแหน่งในดวงชะตา ครับผมเจอกับเรื่องราวต่างๆเข้ามาครับผมแสดงตัวตนให้เห็น เราเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะเวรต้องใช้คำว่าเวร เวร เวรโคตร นะผมเจอกับคนประเภทพวกนี้ นะผมทนไม่ไหวแล้ว นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันเป็นอะไรที่เจ็บมากๆนะผมเวรกรรมมันมีจริงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันส่งผลเพราะว่าท่านได้เจอถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีก็เรียกว่าเจอตำแหน่งเครือญาติ ได้เจอคนที่รู้ใจแต่ว่าคนรู้ใจเนี่ยมันตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมานี่ดวงแบบ เรียกซวยเลยนะ นะผม The Hyperpen สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญ มันถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้ว นะผมวางแบบแผนประเพณีแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตามันแก้ไขไม่ได้ นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานดวงชะตานี้จงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอต นะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาสามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีแน่นอนมีความสุขร่วมบุญร่วมกุศลกันมานะผม แต่ว่าปัญหาต่างๆกลับเข้ามาต้องแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา เรื่องราวเหล่านี้นะผมก็บอกไว้แล้วนะผมเวลาทำธุรกิจการงานการเงินไม่ทำกับพี่น้อง ไม่ทำ นะครับอย่าทำ <laughs> ด้วย อย่าทำอย่าทำกับคนรู้จักไม่ทำ ทำแล้วใช้คำนี้เลยชิปหาย พังก็มานับต่อนับแล้วเพราะฉะนั้นเวร นะผมเกิดขึ้นกับญาติสนิทญาติมิตรสนิททั้งหลายของท่าน เจ้ากรรมนายเวรเกิดขึ้น นะผมเขาไม่ทำกันนะมีตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว นะไม่ทำกับญาติมิตรสนิททั้งหลายเราอยากให้ให้เลยเราเขามาขอให้ไปเลยกี่หมื่นกี่หมื่นอย่าให้เยอะ ครับตามตำราว่างั้น ครับครับอย่าให้เยอะครับให้แล้วอาจจะเจอเรื่องราวต่างๆตามติดมาด้วย เพราะฉะนั้น The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสีย นะผมเป็นไปตามแบบแผนตามตำรา ครับผมเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาในลักษณะคนที่ท่านรักมากที่สุดตกตำแหน่งสองถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล ครับผมจะเป็นทุ่งข้าวเหลืองอลามจะร่วมหุ้นกันได้ไหม ก็บอกได้เลยว่ายาก ขนาดแม่ให้แม่ให้ลูกยืมเงินยังคิดต้องคิดให้ดีก่อนเลย ครับผมก็บอกแล้วไงครับผมมันตกตำแหน่งห่านคู่หัวใจพองโตท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลัง เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ทะเลาะกันยังไม่รู้จุดหมายเลย ครับผมยังหาเรื่องกันแบบไม่สิ้นสุดเลย ครับคนนั้นถูกคนนี้ผิดอันนั้นถูกคนไหนถูกกันแน่มันงงไปหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรื่องราวแบบนี้หาอย่าหาคนถูกหาคนผิดเด็ดขาดไอ้ตัวกลางจะซวยอย่ายุ่ง ครับผมเพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียครับผมตรงไปตรงมาอย่าเลยลูก อย่าเลยอย่าร่วมกันเลยครับพี่น้องอย่าเลยครับญาติอย่าเลย รู้จักกันอย่าเลยต่างคนต่างทำทำกับคนอื่นสบายใจกว่า ครับเจ๊งก็ให้มันเจ๊ง ครับผมให้วางแบบแผนประเพณีมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลดวงชะตานี้ต้องคิดพินิจไตร่ตรอง นะผมอย่าเจอปัญหาต่างๆตกตำแหน่งบริวารเข้ามามีดดาบปักลงมาเต็มหลังแน่พูดไม่ออก นะผมต่อให้เราทำดีที่สุดเขาก็หาว่าเรา เลวที่สุด เจ็บไหมล่ะ ผมนะครับรักที่สุด ก็เจ็บที่สุด ดีที่สุด ก็ เอาเกลียดที่สุด ครับผมโดนมันอย่างเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ดวงชะตานี้ครับผมสอง นับถือโลกไว้ในมือสองไม้เท้าเกิดขึ้น แปลว่าอะไรครับผมแปลว่าถืออุกเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าถือประสบการณ์ไว้ในมือครับเขาเรียกว่ามีเรื่องราวต่างๆเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายแล้ว ครับแต่พูดออกไปไม่ได้ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะผมจะจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีถ้ามีเป็นผู้มีมีปัญญาเนี่ยนะผมอย่าเด็ดขาด นะผมอย่าเด็ดขาดนะผมพังมานับต่อนับแล้ว เพราะนั้นญาติเจ้ากรรมนายเวรเกิดขึ้นในตำแหน่งดวงชะตาตัวใครตัวมันครับ นะผมตัวใครตัวมันกลับชอบด้วยรักคนนี้เก่ง เก่งที่สุดเลยเนี่ย เอาตัวใครตัวมันชอบ นะผมแต่ช่วยปุ๊บเป็นเรื่อง อย่าช่วยอวดเก่งอวดรู้ รู้ทุกอย่าง นะครับรู้เล็กน้อยอวดนะครับผมเพราะฉะนั้น นะครับพระราชาแห่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผัน นะครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นให้ท่านหาหนทางสว่าง นะครับผมหาวิธีนะครับผมอยู่ด้วยตัวด้วยด้วยตัวท่านเอง นะครับผมยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีไม่เอานะครับผมทำด้วยตัวท่านเองเจ๊งก็เจ๊งคนเดียวธุรกิจการงานการเงินความรักเลือกด้วยตัวเองไม่ต้องไปถามใคร ครับฉันรักกับคนนั้นดีไหมฉันเป็นกับคนนั้นดีไหมอย่าถามครับ เดี๋ยวเรียบร้อย แล้วผม เกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเกิดขึ้นในดวงชะตา นะผมท่านต้องจริงจังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญคิดด้วยตัวเองคิดด้วยตัวเองนะครับเรามีสมองเรามีสองมือเรามีสองตาหนึ่งจมูกเท่ากันสองเท้าเท่ากันไม่แพ้ใครอยู่แล้ว พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้คิดด้วยตัวเอง ครับผมจะโดดเดี่ยวแค่ไหนก็ต้องคิดด้วยตัวเองเหงาแค่ไหนก็ต้องคิดด้วยตัวเองครับหรือว่าจะเอาเอาหนักกว่านั้น ครับผมให้ท่านวางแบบแผนมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลเกณฑ์ชะตาในการโยกย้ายถิ่นฐานการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ ดวงของท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮพิเทศนำบุญนำคุณ ครับผมนำคุณงามความดีมาส่งมอบให้กับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะผม The Sun บักธงรอนะผมแต่ใครเห็นคุณงามความดีคุณบ้าง มีใครเห็นไหม นะผมถ้าไม่มีนะผมไม่ต้องทำทำให้ตัวเองพอแล้ว นะผมให้เขาด่าไป นะผมเอาแต่ตัวเองนะผมช่วยแต่ตัวเอง เอาตัวรอดคนเดียว นะผมให้เขาด่าไป นะผม ครับคนแบบนี้ไม่เอาใครเอาแล้วแต่เอาที่สบายใจถ้าเอาตกตำแหน่งในดวงชะตาจะพังพินาศกว่านี้ จะเอาแบบไหนอ่ะ ครับผมเพราะฉะนั้นท่านเป็นผู้มีสติปัญญาท่านเป็นผู้ดูดวงชะตาให้ตัวเอง ท่านก็ต้องรู้ตำแหน่งดวงชะตาของท่าน ว่าท่านจะไปหนักกว่าเดิมหรือว่าจะเอายอมเจ็บแค่นี้ ครับท่านจะแบบไหนครับ ครับยอมเจ็บแค่นี้ก็คือพูดกันตรงๆ เจ็บแค่นี้ไม่ให้ยืม ยืมไม่ได้ ครับผมถ้ายืมก็อนาคตรับรองได้หนักกว่านี้ ครับผม The Sun ปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินแสงสว่าง The Sun มาเกิดความเร่าร้อนแปลว่าดวงนี้ดวงใหญ่ ครับดวงใหญ่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดพระราชาแห่งเหรียญ จะนำพาซึ่งถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงการพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไว้เฮียนเตียนให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง ก็แปลว่าดวงชะตานี้อดทนอดกลั้นให้มากที่สุดเมื่อถึงเวลาครับผมท่านจะได้สิ่งที่ท่านกระทำเอาไว้ ครับผมเพราะฉะนั้นใครบางคนเป็นเจ้ากรรมนายเวรท่านจงหลีกหนีไปให้ไกลไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ครับหลบได้หลบครับผมไม่งั้นจะหนักกว่านี้ ถ้าดูตัวดูดวงชะตาตัวเองได้จะได้รู้ตำแหน่งดวงชะตาว่าตัวฉันกับเขาเนี่ยอนาคตต้อง ครับประหัตประหารกัน ครับเข็นฆ่ากัน <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอ จะเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเรื่องราวต่างๆไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่ ไม่สนใจนะครับเราจะมาทำกับคนที่เราตัวเรารักได้ยังไงครับเราไม่ทำแต่เขาจะเป็นอย่างนั้นเขาก็เรื่องของเขา ครับผมสี่ไม้เท้าลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีใช้ชีวิตให้มีความสุข นะผมคิดมากในหัวคิดเยอะนะผมใครว่าเราคิดเยอะช่างหัวมัน นะผมในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินคิดเยอะไอเนี่ยคิดเยอะ ไอเนี่ยเสียซิมสื่อ นะผมคิดเยอะนะ นะผมเพราะฉะนั้นนะผมคิดเยอะไปนะเพ้อฝันมากไป นะผมเรื่องของเรานะผมเพราะว่าเราไม่คิดเจ๊งนะ ชีวิตพังพินาศนะครับเราต้องมีการวางแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตของเราไม่งั้นเราจะดูดวงเพื่อ นะผมเพราะเราดูดวงเพื่อเรารู้ตำแหน่งดวงชะตาแล้วก็เอาไว้ใช้ปรับปรุงแก้ไข ถ้าท่านมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับท่านก็เอาไว้ใช้ปรับปรุงแก้ไขจะจริงไม่จริงหรือว่าจะเกิดหรือไม่เกิดไม่รู้ ดูแบบแผนแบบนี้เอาไว้ท่านเอาไว้ป้องกัน นะผมดวงมันมีโอกาสอยู่แล้วนี่เป็นการดูดวงโดยรวมนะครับเปิดไพ่เสี่ยงทายดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นโดยรวมถ้ามันจะเกิดขึ้นท่านสู้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอย่าปะทะดีกว่า นะผมเราเป็นผู้ที่มีสติปัญญาแล้วเราจะไปทำกับคนที่เรารักเหรอ นะผมมันเอาไว้ใช้กับสู้กับคนอื่น ครับเอาเขาเรียกว่าเอาไป เอาไปสู้ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคนนอกบ้านอย่ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคนในบ้าน ครับผมเพราะเรา เราจะใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคนในบ้านเนี่ยคนในบ้านเรามีแต่คนที่เรารัก ถึงแม้เขาจะด่าเราเขาจะเกลียดเราครับแต่เราไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคนในบ้านเพราะเราเรารักเขา เราไปใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคนนอกบ้าน นะผมให้เขาด่าเราเราผมให้เขาต้องให้เขาโง่ต่อไป ยังไม่รู้ว่าเรารักเขาให้เขาโง่ต่อไป ครับดูไม่เป็นครับให้คนดูดูคนไม่เป็น ไล่คนดีออกไปหมด ครับผมคนดีคนคนไม่ดีเก็บเอาไว้ในบ้านเหมือนในตำราสามก๊ก ครับไล่ไปหมดเลยครับผมคนดีเนี่ยทั้งองค์กรไม่เหลือใครเลย นะครับผมเพราะฉะนั้นคนดีนะครับผมเขาเจอต้นไม้ดีเขารู้ว่าถ้าทำแบบนี้อยู่ต่อ ก็ต้องไปตีกับเขาเขาก็ไปสิครับ นะผมนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนคิดร้ายอยู่ในตำแหน่งดวงชะตา ยิ่งเข้าไปมีคนอิจฉาอยู่ในองค์กรด้วย ต้นไม้อ่ะมีขวากหนามอ่ะ มีนกน้อยบินเกาะใครๆก็อยากจะเกาะอ่ะ อยากเกาะผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ ครับอยากเกาะญาติอยากเกาะผู้หลักผู้ใหญ่แต่ว่ามันมีขวากหนามมันมีอีกาดำ พอมีอีกาดำทำยังไงอ่ะตกตำแหน่งเดวิลปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีตำแหน่งในดวงชะตา ครับถ้าตำแหน่งดวงชะตามีปีศาจหมอซันจะบอกว่าไง หนีหนีวิ่งหนีเร็วลูก หนีนะผมหนีเร็วลูกดวงของเราหนี นะผมหมอซันก็ต้องดูแลลูกดวงของหมอซันใช่ไหมครับหนีแล้วครับหนีหนีหนีแล้ว หนีตอนตอนลูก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 ของเราลูกลูกดวงของเราเข้าแล้วเข้าแล้วหลบเร็วหลบเร็ว นะผมเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะผมถ้าเรารู้ตำแหน่งดวงชะตาแล้วว่าตำแหน่งในครอบครัวเราไม่ดีเราก็ต้องหนี นะครับผมเราไม่ใช่คนไม่ดี แต่ถ้าเราเข้าไปอาจจะหนักกว่านั้นก็ได้ นะครับผมเพราะว่ามันมีแต่คนอิจฉา อิจฉาให้ร้ายนะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายอย่างนี้แหละนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมนะครับดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะรวยรวยรวยนะครับผมต้องเน้นพลังบวกเข้าไว้ครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ